อ่ะกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว FCMOBILE ทุกท่านนะครับผมมือนี้มาพบกับผมครับ Surat46 เช่นเคยนะ มื้อนี้ก็สิพามาอ่า แนะนำการทำกิจนะครับเก็บชิ้นเก็บชิ้นส่วนนะครับจิ๊กซอว์นะครับ ของกิจกัปตันนะครับที่เขามาใหม่นะครับสดๆร้อนๆนะ อันนี้ก็นาแรกนะครับ ผม กัปตันตอตตินะครับก็ อ่านมึงครับมันเป็นอ่าของเพิ่ม โอ อาร์ นะตอตตินะ โรมาชนะหนึ่ง ในสี่แมตช์ที่อาถัดไปนะครับของโรมานะชนะสามในสี่ถัดไปนะครับอัปเกรดยังไม่สำเร็จนี่คือบ่ทันตีนะเพิ่มหนึ่งถึงสอง โอ อาร์ นะครับ อันนี้มีโอกาสเพิ่มสองนะ ภารกิจแรกนะของตอตตีนะสัปดาห์แรกก็สิเปิดมาตอตตีก่อนนะ นะอีกเจ็ดมื้อจังจิปลดล็อกของอินิตานะเห็นปะฝั่งขวานะครับนะ อันนี้สัปดาห์นี้เปิดของตอตตีก่อนนะ แล้วก็โรมาทำประตูสี่ทำประตูในทั้งสี่แมตช์นะครับ ในซีอาร์นะ ก็เพิ่มอีกหนึ่งครับ เพิ่มหลายแห่ง โอ อาร์ นะนี่นะก็มาอ่านมึงได้นะ เรื่องเกี่ยวกับ โอ อาร์ นี่ผมกับบ่ สิว่าจังไดล่ะ บ่ค่อยนั่นนะนี่นะบ่ค่อยชำนาญนะอ่าเพื่อนๆก็มาอ่านมึงได้นะแต่เข้าไปในหน้าตอนตีนี่มันสิมีบอกนะครับมันสิเป็นกระดานลายยาวมานะจังบ่ได้ไปกดโยกอ่านดูนะว่าเฮาเฮ็ดอันใดแล้วนะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะ อันนี้ก็ คิววันที่ยี่สิบสองสิงหาคมนะครับอันนี้ปลดเราอีกเจ็ดวันนะก็คือมันสิลั่นตามแมตช์ แมตช์ต่อจากนี้เลยนะ คือมันลั่นแมตช์ต่อจากนี้เลยนะลั่นไปเรื่อยๆนะอ่ะประมาณนี้นะแต่ของดุงกานี่ผม ผมบ่ฮู้ว่าเงื่อนไขมันเป็นจังไดนะ <laughs> ว่ามันปลดล็อกยี่สิบเอ็ดมื้อก็ท่าเบิ่งครับอีกยี่สิบเอ็ดมื้อนะ อ่ะประมาณนี้นะ ของหน้าแรกนะ ของบทหลักนะ เพื่อนก็น่าสิเข้าใจนะครับเป็นนั่นแค่อัพ โอ อาร์ นะอันนี้บ่มีกิจกรรมให้เล่นนะ นี่นะกิจกรรมให้เล่นมันถัดมาหน้านี้นะ นี่นะครับ นะเล่นเกมสกินแมตช์จัดอันดับโด่งดังของตอตตีให้เสร็จนะครับแล้วรับ ปลอกแขนนะครับสะสมปลอกแขนนะครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งปลอกแขนมันสะสมแล้วมันไปแลกจังไดนะ นี่ก็เหมือนเดิมครับ ทำประตูสิบห้าก็ของรางวัลครับอ่านเบิ่งได้นะทำครบก็ได้ครับรับไปเลยผมขอย้ำนะครับมองนี้คือมันรับได้อ่าตอตตีก็รับได้เที่ยเดียวนะนี่ครับบ่ได้อีกสามสิบห้ามื้อนะก็คือมันมันบ่ได้รีคือจังของแลกหน้าล็อกนะครับ แต่มันสิเปิดไม่เลยอีเนต้าเออตอตตีเล่นว่าอีเนต้าแล้วก็คีรินี่นะครับมันก็สิมาจังซี่แหละคือกันเลย นะรางวัลก็สิได้คือจังกันนี่ละคิดว่านะบ่ต่างจากกันนะแล้วก็เล่นแมตช์เกมสกิลนี่นะ ที่ผมบอกว่าเฮามาอ่านมึงได้ว่ามันสำเร็จอันใดเนี่ยนะครับ โอ อาร์ โอ อาร์ สิเพิ่มบ่มันสำเร็จไปนี่มันก็สิ ติ๊กนะครับขันสำเร็จนะสเตตตัดดีกะประมาณนี้นะ ก็โอเคนะ ผมว่าตัวฟรีที่แบบ เล่นได้นะผมว่าตัวนี้ขนาดว่าอัพก็เล่นได้นะ อันนี้นะเกมสกิลอันนี้ผมขอบอกนะครับ นี่ครับเป็นบอเสร็จสิ้นห้าทับห้านี่เพื่อนๆอาจจะงงนะเล่นไปที่ละอันแล้วก็จบเลยนะมันเล่นได้หาเทือนะครับอันสามสิบก็ยี่สิบนะเล่นได้หาเทือนะย่างหาเทือนะเล่นเอานะครับนี่นะผมก็เล่นมาได้ห้าร้อยเจ็ดสิบแต้มนะ ผมก็เล่นครบเบิดแล้วนะนี่อันครบมันจะขึ้นติ๊กถูกนะ แต่อันสี่สิบถึงร้อยยี่นี่ มันเล่นได้เที่ยเดียวนะครับเป็นเก็บดาวคือเขาละอ่ะ นะถัดมาครับก็สิเป็นนาของรางวัลนะผมอันนี้ก็ คือเก็บมาแบบ เก็บชิ้นส่วนนะนี่นะห้าร้อยนะอันแรกนี่ก็ได้นะพันหานะแต่ผมว่าถาก่อนนะอย่าเพิ่งแลกมันเมื่ออายุสามสิบห้าหมื่นบ่ถาเบิ่งก่อนว่าตัวใดมันอัพ โอ อาร์ เนี่ยครับผมว่าจังเก็บมาแลกกับบ่สายนะครับเพราะว่าคันบ่ได้ฟ้าวใส่นะแต่ฟ้าวใส่เพื่อนๆแลกมาเล่นได้เลยครับ แต่ผมว่าแนะนำให้รอก่อนนะผมก็บ่ฮู้ว่ามันสิ มันสิจำกัดมือบ่แต่มันบอกว่าเบอร์อยู่สามสิบห้ามือผมก็ว่ากัจนเบิดกิจนะครับเฮาจังมาแลกมันได้ก็ได้ผมว่า เพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆอยากใส่เร็วอยากใส่ช้านะครับคันอยากได้มารีวิวอยากมาเล่นอยากเล่นก้อนหมู่อีกอะแลกมาเล่นก่อนได้ครับตอตติอิเนต้าคิรินี่ครับอันนี้ก็ของรางวัลครับผมก็กดให้เบิ่งตามนี้นะ แต่ส่วนตัวผมผมคิดว่าผมสิมาเปิดเอารางวัลแต่ละของตอตติก่อนนะครับผมนี่นะเปิดมาเรื่อยๆนะ เก็บบ่ยากครับแต้มนี่ครับในแรงกระแจกเฮ็ดตุเฮ็ดแจกสี่สิบห้าหารอบ วิดเอแจกยี่สิบห้ารอบมิเนเจอร์แจกยี่สิบห้ารอบยี่สิบถึงสามสิบว่ะยี่สิบมันละเออ มิเนเจอร์นะ ผมกดรับๆไปก็บ่ได้เบิ่งนี่นะครับแล้วก็ปอกแขนที่ผมว่านะคันเอาเฮ็ดของบทตอตติแล้วนะ นี่เขาก็มาเก็บสะสมในนี้ได้นะ เล่นแมตช์กัปตันเสร็จแล้วปลดล็อกหรือใช้โทเค็นกัปตันเพื่อ รับปลดล็อกทันทีก็คือนี่ครับเดี๋ยวผมกดคลิกเบิ่งนะ พันหนึ่งนะครับใส่พันหนึ่งปลดอันหนึงนะครับ เพื่อนๆสีฟ้าฟ้ามาปลดเอานี่เลยก็ได้นะแต่ผมว่าไม่ต้องฟ้าวนะครับเล่นไปเรื่อยแล้วก็ได้เองนะนี่นะ นี่เห็นป่ะใส่พันหนึ่งกับปลดได้เลยก็ได้ครับมันก็เป็นหนึ่งก็เก็บสะสมหนึ่งพอเก็บมาครบแล้วครับเสียนนะ นี่นะก็สิได้ร้อยแปดถึงร้อยสิบเอ็ดนะซุ่มนะ โอเคนะตามนี้นะ อ่าง่ายๆครับง่ายๆไม่ยากแต่นี่ก็ คัน คันขั้นทาแบบฮอดคีรินี่ฮอดดุงกานี่ผมว่าก็ใส่อ่า ใส่เอ่อ ชิ้นเออใส่โทเค็นมาเปิดเอาก้อนเลยนะ เปิดของกัปตันนะปอกัปตันอันนี้สแตทเมาเดย์กัปตันมีนะผมก็เปิดให้เบิ้งสุดโตนะ อาจจะไม่ได้สุดโตนะเปิดเบิ้งแต่โตน่าน่าสนใจนะย่องกับสแตทกัปตันนี่ครับ ผมคิดว่า ง่ายๆนะครับไม่ยากนะ อันบทลักนะรุ่นแค่ โอ อาร์ นะครับรุ่นว่าตัวได้ขึ้นแล้วเขามาเล่นเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เล่นของวิดเอแล้วก็เฮดตูเฮดนำนะแล้วก็มือนี้แรงรีมาใหม่นะครับผมว่าเพื่อนๆกันอาจจะเก็บแรงมันมือนะครับผมอ่ามันก็จะได้ชิ้นส่วนหลายอยู่นะ อันมือหนึงต่อวันนี่ผมคำนวณเบื้องนี้ เขามาเล่นแบบภารกิจนั่นวะในภารกิจอันนี้นะ ก็ได้หาร้อยเจ็ดสิบมันว่าที่ผมเล่นมาได้นะเออแล้วก็ได้ของเฮดตูเฮดวิดเออีกแล้วก็ร้อยสองร้อย สามร้อยเพื่อเก้าร้อยครับเก้าร้อยเกือบพันนะตีไปเลยเก้าร้อยเกือบพันนะ ต่อมือนะผมว่าสบายครับชิวๆนะกิจนี่ เล่นง่ายๆครับบ่ซับซ้อนนะเหมือนที่เราเคยเรียนมาแหละทุกกิจนะ <laughs> ตามนี้นะนี่ก็ฟอร์ลั่นนะก็มีนักเตะ Ultimate เข้ามาใหม่พร้อมนะ ผมบอกเลยว่าโคตรจุดปังนะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งก่อนนะเดี๋ยวผมเบิ่งซุ้มนี้ก่อน เข้ากับตามนี้นะ มีแต่ตัวสุดๆนะแต่ ผมบอกเลยว่า สี่พัน สายฟรี มีรุ่นครับ อ๋อสำนี้นะ สี่พัน สายฟรีมีรุ่น แค่เพื่อนๆอดใจอย่าเพิ่งแลกตัวที่มันเข้ามาวีคหนึ่ง สอง สาม สี่นี่ อดใจอย่าเพิ่งแลกเก็บไปเรื่อยจนฮอดมือสุดท้ายของกิจมือสุดท้ายอีหลีแล้วก็คำนวณเบิง ถัดมาครับ เราสุดยอดกัปตัน นี่นะก็เป็นแพ็คอ่าเติม เอฟ ซี ไพ่ก็ละ แพ็คสำหรับสายเติมนะแบ่งชัดเจนนะ ไปกับสายเติมก็มากดกดได้นะตามนี้นะมีโอกาส drop นะครับ ในแพ็คนี้นะสิบเตีย รวมๆแล้วแพ็คนี้คำนวณเบิ่งอ่า หมื่นห้าพันหกร้อย เอฟ ซี ไพ่นะ เปิดแปดสิบเทียเด็ดตัวนึงนะประมาณนี้ สายฟรีเท่ากับมาพึ่งนี่ครับ แลกชิ้นส่วนนี่นะ สี่พัน ชิ้นส่วน แล้วก็เลือกให้ดีผมนะมีหอดการบอกว่าเลือกให้ดีเลือกได้ตัวนึงนะครบสี่พันแหละมาเลือกกดได้ตัวนึงนะครับผมนะ เสียเซเว่นกันตามนี้นะครับหาหาครับอัพมาใหม่นะกดสวย ได้เปิดได้คือสวยเลยนะ แมสซี่กะแมสซี่กะ ไม่ต้องพูดถึงครับเก่งแต่ไหนนะเมสซี่กะ นี่กะยังครับนะครับสุดยอดนะครับของนานะครับ แต่ผมเก็บมาหอดผมกับชีแรกครับนี่แหละว่า <laughs> ใส่ยาวๆนะโมนี่นี่กะ ถือว่าสุดยอดนะ ไปอยากได้ยินซี่บิดตรงนั้นกะควรแรกนะครับวันนี้นะแต่มันแรกได้เทียเดียวนะไปเปิดห้าเอานะสายเติม ก็ต้องไปซุ่มอีกนะมันมาเปิดครบแปดสิบครั้งแล้วเรียกได้นะมันก็ต้องไปซุ่มอีกนะว่าจะได้ตัวใดนะ บุฟฟันครับพุ่งตัวสกิลลุงได้นะ เพราะว่ามีเค้กอยู่บ่จำเป็นนะครับบุฟฟัน เพราะว่าขันเก็บมาได้ ผมก็เสียวครับล่ะ เก็บมาได้นะผมก็เสียวครับนะเบิ่งได้ตัวร้อยเจ็ดโดดเป็นไงล่ะเพื่อนๆว่าพันแต้มมันคุ้มบ่บัดนี้ ใส่มาตั้งแต่กี่ตีไว้จนเท่านี้ก็ยังคนยังใส่แล้วเมตาจัดๆนะ อ่า บ่ล่ามกับบ่จำเป็นนะคันมีมาเซโลหรือ ตัวร้อยสิบเอ็ดแคปดิวิอาจริงๆกับบ่น่าแรกนะ สายฟรีเฮาผมว่ามีรุ่นนะ เพื่อนๆต้องแบบอดทนนะครับเปิด สามพัน เพชรทุกมือนะ เดี๋ยวผมกะสิมาแบบ เปิด สามพัน เพชรทุกมือให้เบิ่งเหมือนเดิมนะครับผมนะ อ่ะ ตามนี้นะ ต้องอดทนครับอันสายฟรีนะ สี่พัน แต้มอ่ะเฮาได้เยอะละ เบิ่งที่กินแรกหน้าล็อกโหลดผมได้อ่ะตัวพันหาสองตัวแล้วก็ตัวแรกอีกสามร้อยเป็น สามพัน กว่าแล้วเห็นบ่ แล้วก็แต้มที่ผมแบบ บ่ได้แลกอีกนะแล้วผมย่อยนะย่อยเอาไปย่อยต่อเวลาจริงๆนะที่แบบมันเกินนะเกินจากพันหานะของวีคหนึ่งถึงสาม สี่ห้าหกเกินนะของแรกหน้าล็อกนะ ผมว่าเก็บไปเรื่อยผมว่าได้แน่ๆนะสี่พันตัวนึงนะขายฟรีนะ แล้วก็เขาปรับ rate แพ็คมาใหม่พร้อมนะ นี่นะตัวผมติดติดดาวไว้นะที่แรกมันบักเอาเข้ามาในตลาดนะ ผู้ใดดักซื้อได้ก็โชคดีไปนะ แต่ก็เสียเงินนะเก้าพัน เอ็มนะ เสียเงินเอ็มฟรีนะขายขึ้นบ่ได้นะแต่คุ้มนะครับผม อันสำหรับแบบคนเติมนะถือว่าคุ้มนะแปดเก้าพัน M นะ แต่ผมว่าบ่คุ้มอย่างหนึงว่ะ เติมหมื่นห้านี่ไม่ได้แปดเก้าพัน M บ่ผมก็ว่าบ่บ่ได้ได้บ่เท่านะ อ่ะในคลิปนี้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยผมขอบคุณทุกการรับชมนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจัดมาให้เบิ่งครับสามพันเพชรทุกมือนะเขาปรับ rate มาใหม่เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งว่าเขาปรับมาใหม่อีหลีบ่ rate นะ อ่ะ สายฟรีเฮามีลุ้นนะครับแค่ต้องอดทนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาไปก่อนครับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม